นี่นะครับรากของเขาก็ งอกออกมารอบๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรากของเขานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอนกิ่งชวนชมกันนะครับ เราก็จะลงมือตอนกันเลยนะครับ เราจะใช้มีด ผ่าขึ้นไปนะครับผ่าเฉียงเฉียงประมาณ60องศานะครับ ผ่าขึ้นไปเกือบถึงครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะผ่าเป็นปากฉลามนะครับ ผ่าด้านล่างนะครับ อันนี้ภาพด้านข้างที่เราผ่าไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ทาบริเวณ แผลที่เราผ่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทาให้รอบๆนะครับ ด้านบนแผลแล้วก็บริเวณแผลนะครับ ทาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ปล่อยไว้ให้เขาแห้งสัก5 นาทีนะครับ ให้น้ำยาซึมเข้าไปข้างในนะครับ ครับจากนั้นเราก็ จะใส่ตุ้มตอนเลยนะครับ นี่ตุ้มตอนที่เตรียมไว้นะครับ ผ่าครึ่งครับ สำหรับตุ้มตอนก็ทำมาจากขุยมะพร้าว ผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็แหวกลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก่อนจะใส่ตุ้มตอนก็ใส่สายรัดไว้รอเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ตุ้มตอนได้เลยนะครับ ก็ ใส่ให้อยู่บริเวณ ตรงกลางเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ นำสายรัดขึ้นมารัดได้เลยนะครับ เราจะทำการรัดตุ้มตอนอยู่2จุดนะครับ เราจะรัดด้านล่างแล้วก็รัดด้านบนนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็ค ไม่ให้ตุ้มตอนขยับนะครับ เดี๋ยวถ้าตุ้มตอนขยับเดี๋ยว รากก็จะขาดนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตอนกิ่งชวนชมไปเป็นเวลา3 เดือนนะครับ รากของเขาก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับจะสังเกตเห็นว่า รากของเขาก็ งอกออกมา เยอะอยู่นะครับ ก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ3 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกิ่งแล้วก็นำลงกระถางกันนะครับ เราจะตัดบริเวณ ใต้ตุ้มตอนเรานี่นะครับ ด้านล่างนี่นะครับเราจะตัดตรงนี้นะครับ ก็ ใช้มีดคมๆในการตัดนะครับ ก็จับกิ่งไว้นะครับ ก็ทำการตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับรากของเขาก็ งอกออกมารอบๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรากของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตุ้มตอนกันนะครับ ก็ ผมจะทำการ แกะสายรัดแบบไม่ต้องตัดนะครับ สำหรับวิธีการแกะสายรัดแบบไม่ต้องตัดผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับเราไม่ต้องตัดนะครับสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ นี่ครับ แกะบริเวณที่เราผ่าไว้นี่นะครับ แล้วก็จะใช้ มีด ตัดนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆแกะนะครับ สำคัญอย่าให้ตุ้มตอนเขาแตกนะครับ ไม่งั้นรากเขาจะขาดนะครับ เมื่อกี้ ตุ้มตอน แตกไปหน่อยนึงนะครับก็ระวังนะครับ แต่พอดีโชคดีหน่อยก็คือ ตรงนี้รากเขาไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะนำลงกระถางกันนะครับ ก็ เราจะใส่ดินรองพื้นไปก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำก็ เป็นดินทรายนิดๆนะครับจะดีนะครับ ก็ปักไม้ลงไปนะครับ นำกิ่งตอนของเราลงไปนะครับ ใช้เชือกฟางมามัดนะครับ ก็ได้ทำการมัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ ตักดินใส่รอบๆนะครับ ดินก็จะเป็นดินเก่านะครับพอดีผมมีดินเก่า ก็จะใช้ดินเก่า ดินที่เตรียมไว้โดนฝนนะครับ ก็ อาจจะชุ่มนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นอันว่านำกิ่งตอนชวนชมลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ